Have honung inside this.
อ๋อ สวัสดีจ้าพี่น้องสำหรับแฟนคลับที่มาใหม่และแฟนคลับที่เก่านะคะ Skål
Skål.
ไม่เห็นหน้าพ่อใหญ่เดี๋ยวก่อน เออ เห็นจักหน่อยเนี่ยค่ะนี้จะติดตาได้
Nej.
นี่ชื่อแหน่หนูยังกินไปกินไปอย่าจมดู วอดก้ารุ่นใหม่ ผสมเครื่องเทศแม่หน่อยบ่มัก ฝากช่องน้องใหม่ ลูกแม่ยายน้อยแล้วก็ร่วมทั้งแม่ยายน้อยนะคะ คลิปก็จะแบ่งๆกันไป ช่องแม่ยายน้อยแน่ ช่องลูกแน่เนาะค่ะ ฝึกให้บีบีหัดแสดงออกเรื่องของเรื่อง แล้วก็ถ้ามีความโชคดีอาจจะมีคลิปของพี่ปองปอนลูกแม่ยายน้อยนำนะคะ อีกหลายๆคนที่ยังบ่เคยเห็นลูกแม่ยายน้อยอีกคนนึงเนาะค่ะเพิ่นพิการนะคะ อันนี้ก็บอกให้ฟังเลยจ้ะว่าว่ามันเรื่องอับอายแต่ว่าบางที่มันก็บ่อยากแก่มาลงสินะเฮามองเจตนาหลายๆอย่างได้เนาะก่อน
Skål.
ถ้าข่อยติเจ้าเพิ่งตัดสินใจเปิดช่องให้เพิ่นมื้อนี้จ้ะ
Nu, ja.
อืมย่านข่อยบ่มีเหล้ากินมันจ้ะโอ้ขนลุก Sista inte med inte gott för mig.
Nej, ta vanlig.
Mm jag tar vanligt det bättre. Jag inte tycker om du kan ta med som eller du kan ta över det bättre. Jag gillar inte. Inte så gott.
Nej, it's not so good.
Tycker om du eller lite?
This?
Så som boll som ni ska smakan.
Nej. I can drink, but not so good.
Nej, jag gillar inte.
Too sweet. I have så honung I have.
Visa på lite i filmen. มันเป็นนั่นวอดก้าขวดน้อยๆเนาะจ้ะเขาอั่นลูกชายเพิ่นให้มาทั้งหมดลังหนึ่ง
Take it.
อืม Take this box สิบสองขวดถ้ากันเอามาซิมแล้วโอ้ยบ่ถือใจเอากลับคืนค่ะแม่น้อยบ่
Jag ser vanlig vodka.
อ๋อ Jag tar one liter. Jag kan ta annat glas. Jag gillar inte. Inte smak.
Ah, it's not so good.
พ่อใหญ่ก็บ่มักคือกันพ่อใหญ่ขวดดอกเฒ่าข้อยกินบ่ไหวเจ้าเอาสองแก้วโลดเด้อเดี๋ยวแม่น้อยสิบอกให้ฟังนะคะใจเย็นๆค่ะเออตอนนี้มาตั้งท่าแล้วข่อยบ่ไหวข่อยกินแบบนี้กินแก้วเดียวข่อยก็ล้มแล้วคันสิเป็นแบบนี้ Känna någonting som whisky efter jag smakar.
Visst.
อืม
Ja.
มากสโกนวอดดิก
Bara kryddor, have honung.
แม้มัน jag tänkerนะ jag känna som jag känna själv i min tunga
Ja. Honung.
olika portion som smak. Skål.
Honung.
เฮาแซ่บคือเพิ่นมันก็บ่แซ่บแล้วเนาะ
Ja.
แม่บ่หิวข้าวแม่กินข้าวหลายมื้อกินกับข้าวหลายมื้อนี้ก่อนจะไปโรงเรียนตอนบ่ายมื้อนี้กินข้าวอาจจะมีเสียงสั่งน้ำมูกนำบอกไว้ก่อนนะคะเพราะว่าคนป่วยก็ต้องเข้าใจเพราะว่าอากาศมันเปลี่ยนแปลงค่ะเดี๋ยวหิมะตกเดี๋ยวฝนลงพ่อใหญ่เลี้ยงแล้วค่ะพ่อใหญ่เป็นหวัดแม่น้อยก็เป็นหวัดนะคะก็ฝากช่องของบีบีเนาะค่ะเป็นทางการอีกรอบนึงเนาะกับสำหรับแฟนคลับคนเก่าและคนใหม่คลิปนี้แม่น้อยสิลงทั้งสองช่องเนาะให้พี่น้องคนเก่าและคนใหม่ได้รู้นำเนาะแล้วก็ฝากให้กำลังใจแรงใจบีบีช่องของบีบีก็สิเป็นเอ้าจำชื่อช่องบ่ได้เดี๋ยวก่อน <laughs> เพิ่งเปิดวันแรกเลยนะจ๊ะอ่ายายน้อยอ่ายายน้อยเล่นลูกสายใยรักผูกพันคนไกลบ้านเนาะชื่อช่องแล้วคะยายน้อยเล่นลูกสายใยรักผูกพันคนไกลบ้านหลากหลายเรื่องราวนะคะ
Här, mycket. Så. Här. Vodka and have krydda inside.
อืม
Olika kryddor här.
โอ้จะสมงอ่ะ
Ja, åh, mycket.
นะคะจิตใจอีก บอสออกโซเยตเมกเกเมกเกลินลาโซ
Mm, här mycket, mycket, mycket.
อืม สิจับเมืองสิบ่แม่นหยังค่ะน้ำมันทอดอันนี้
Every people do it
ลวกนิ้วนะคะออกฮ้อนค่ะ
before. So koka self. Vodka.
อืม
You must have krydda inside, cannot clean. So good.
อ๋อ
<laughs>
สู้แล้วเปิดให้เพิ่นเพราะว่าจุดประสงค์หลักคือ
With a sauce.
อาจจะมีคลิปแบบท้าทายกันแม่ลูกแม่กินอันนี้ลูกกล้ากินตามบ่หรือว่าแม่กินอันนี้อยากกินน้ำบ่อย่างประมาณนั้นนะ Vad äter det brun sås eller eller vit peppar?
Ja. Ja.
Grön peppar?
Grön peppar.
นะคะ
Mm.
ถามเพิ่นมากินซอสหยังกินซอสอันพริกไทยเขียวสเต็กกับแม่นแม่น้อยเฮ็ดให้กินล่ะค่ะก็สิมีเรื่องเล่าของบีบีที่เพิ่นไทยทำอยู่เมืองไทยบ้างกับหมู่กับพวกก็คืออยากฝึกให้ลูกแสดงออกนำแล้วก็เป็นการเชื่อมสายใยกับลูกเพราะว่าลูกแฮ่งใหญ่แล้ว ความห่างเหินก็มีหลาย กิจกรรมเขาก็ไปในส่วนของเขากับอ้ายเขาเจ้ากับบ่บีบีกับอ้ายกับบ่ใครเท่าใดนะนางก็สิออกไปข้างนอกหลายเพราะว่านางใหญ่เนาะคนยี่สิบแล้ว แม่น้อยก็เลยคิดหา สิเฮ็ดวิธีใดให้ลูกผูกพันกับเจ้าของ มีความห่วงใยอาทร Vill du skål?
Ja, jag kan tänka.
Skål!
It's not so good.
Efter du tar vanlig.
Ja.
อืมทูเด้ พ่อใหญ่ก็บ่มักวัดกาที่มันใส่เครื่องเทศ เพิ่นได้ความคิดบางแรกเนี่ยจากเลยตัดสินใจอ่ะแม่เปิดช่องให้นะแต่ว่า ลูกก็อึกอักเอือกอยู่แม่เลยว่าแม่จะลงคลิปให้ด้วยเกี่ยวกับป๊าป๊าเกี่ยวกับแม่ด้วยก็คลิปรวมๆกับสรุปก็คือคลิปรวมๆแหละจ้ะคลิปของแม่ยายหน่อยน้ำแน่คลิปของลูกน้ำแน่เนาะ ก็สิเป็นแบบว่าหยอกล้อกันทางคลิปแบบว่าอืมแม่กินอันนี้แกจะกินด้วยไหมลูกก็สิกินตอบมาหรือว่าซั่นแม่กินอันนี้แกกล้ากินด้วยไหมแกกล้ากินไหมอย่างสิหรืออาจจะมีคลิปของแฟนคลับที่สนิทกัน ก็สิท้าทายบีบีไปนะคะ เพราะว่าก็ขอความช่วยเหลือจากแฟนคลับนั่นนั่นแหละที่สนิทกันตั้งด้านขอความทางด้าน Facebook ก็ได้คุยกันแล้วเพิ่นก็เลยว่าโอเคเดี๋ยวจะช่วยเพราะว่าบีบีมันเป็นกระเทยที่ขี้อาย นี่น่าอยากให้ แกกล้าแสดงออก
Ja, det här.
อืม เน้นเอาม่วนค่ะ เรื่องหยัง เน้นการแสดงของลูก ขี้อายถ้าผู้ใดสังเกต ถ้าผู้ใดติดตามแม่น้อยมาแล้วก็มีคลิปที่ว่าแม่น้อยไปเที่ยวเมืองไทยแล้วบีบีไปนำมันจะบ่ค่อยมีบีบีส่วนมากคันนอกจากสิมีแฟนคลับมานำหลายๆแล้วก็นางจะจั่งสิถ่าย อยากสร้างความมั่นใจให้ลูก ลูกบ่ค่อยมีความมั่นใจนอกจากอยู่ในกลุ่มของหมู่แค่นั้นในวงแคบๆแม่ก็อยู่ไกลบ่มีเวลาได้สั่งสอนบ่มีเวลาได้ให้ความสุขหรือว่าความอบอุ่นก็เลยตัดสินใจเฮ็ดช่องนี้ขึ้นมา สิเป็นช่องทางที่ว่าเกี่ยวก้อยสายใยให้มันผูกพันขึ้นอีก แม่น้อยบ่กล้าคาดหวังว่าไปได้ดีหรือบ่ได้ดีแต่ว่าสิ่งที่แม่น้อยคาดหวังคือความผูกพัน ความกล้าแสดงออก และก็หลายๆอย่างในการพัฒนาการของบีบีมากกว่าสิ่งที่แม่น้อยคาดหวังนะคะ ทั้งเบิดทั้งมวลสิไปได้จั่งใดจั่งซี้ก็ขึ้นอยู่นำพี่น้องอะค่ะ ซอยให้กำลังใจแล้วก็ซอยชี้แนะน้องๆน้องเนาะคิดว่าน้องคิดว่าลูกคิดว่าหลานผู้หนึ่งแล้วกัน ว้าว Vad händer?
No, I don't know.
Inte ont?
No.
Three. Ja.
เขาถ้ามือมันแตกได้ถามว่าอีหยังเกิดขึ้น ก็ ฝากไว้ในน้ำอกน้ำใจของพี่ของน้องนำแหละเนาะ เดี๋ยวบอกกับพ่อใหญ่วังแรกเนี่ยแหละค่ะก่อนจะมานั่งกินเหล้านำกันว่า ฉันเปิดช่องให้ลูกนะพ่อใหญ่บ่เข้าใจดอกเรื่องวิวัฒนาการหรือ เทคโนโลยีแต่ เข้าใจหรือบ่เข้าใจแม่น้อยก็ต้องชี้ แล้วก็เสนอให้พ่อใหญ่รับรู้เนาะ
Oj.
อืมเอาสโกน
Skål.
เพราะว่าแม่น้อยอยู่ในฐานะ อยู่นำพ่อใหญ่ในฐานะ เมียคนหนึ่ง บีบีก็เท่ากับว่าเอิ้นพ่อใหญ่ต้องเอิ้นว่าป้าป้าแม่นบ่ล่ะ หรือป่องป่อนลูกแม่น้อยก็ต้องให้สอนให้เอิ้นพ่อ ถึงเขาสิบ่ได้แต่งงานกับเราแต่เราก็ให้เกียรติเขาจั่งซี้เมื่อเราให้เกียรติเขาการที่เราสิเฮ็ดอิหยังเกี่ยวกับลูกหรืออิหยังต่างๆเพราะว่า มันเป็นการนำเสนอวิดีโอและก็คลิปเรื่องราวในการเป็นอยู่ในนี้นำเราต้องบอกเขาถึงเขาสิบ่เข้าใจก็ต้องพยายามอธิบายให้เข้าใจ เพิ่นรับรู้ ในระดับหนึ่งแต่เพิ่นยังบ่ค่อยเข้าใจทั้งหมดเพราะว่าพ่อใหญ่เพิ่นบ่เล่นโลกไอที แม้แต่มือถือเพิ่นก็เปิดบ่เป็น ถ้าสิยืมมือถือแม่น้อยโทรนี่ต้องกดให้ แม่น้อยนี่ต้องกดให้ก่อนนะคะ อืม
Christer in Thailand now.
วะ
Christer.
Men land på väg to det. Du har tittat någonting in i hitte. De har säga någonting eller inte?
No.
Vad de pratar om då?
Bombhot. You know?
Mm.
Some people have telephone to Arlanda and say,
Ja, bombhot.
this plane have bomb inside.
Mm, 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 mm.
This plane have go out.
Och tillbaka.
Must go back again.
Mm. I remember have one time, you remember? En gång som jag åker från här och jag säger åh, kanske har bomb någonting i flyt. En gång som jag känner, jag har känner en gång.
Mm.
Så sen de väntar för de kollar att absolut de kan flytta upp, eller hur?
Mm. Ja, visst. Day before. Not today. Day before.
Uh-huh.
But later. We come to Arlanda Hot.
Mm.
You know hot?
Mm.
Mm. Come tjugoett trettiotre.
Halv tio kan säga.
อ่าอืม halv tio på natt อ่ะ
In the night. Ja.
Kör de upp eller?
Ja. Nej. Visst, telefonkanto.
Ja, ja, telefon komma före igår. Eller igår.
Det var igår.
Ja, igår.
tjugoett trettiotre.
Ja, ja,
Kan säga halv tio
ja.
in the night. You must stop plane. But this uh, no no.
Men nu allting okej.
Thai, Thai, ja, ja, I think so.
Mhm.
Mm. Ja, this happen many times.
Mm, mm.
People say have bomb inside, have bomb, but she cannot go up, she must stop and look everywhere.
Mm,
Never have bomb.
mm.
But uh, this time, Thai Air go in the afternoon.
Mm. Klockan ett.
Yeah, but not here.
Jaha.
Halv tio in the night.
Mm. Okej. Jag inte.
Have, have två from Thai.
Jag vet inte. Jag hela tiden när jag åker med Thai Air, de åker klockan ett.
Thai Air. What name of Thai Air?
แอร์เอเชียไทยแอร์
Thai Air.
ข่อยบ่ฮู้จักเนาะ
I have people talk about this. I have looked.
อืม อืม
She say Thai Air Line. Inte not Thai Airline.
อืม
Thai Air and have
เออสร้างมันเถอะข่อยบ่ฮู้จักบริษัทมันแล้วแต่
But I don't know.
เว้าต่อแว่ก็สิแปล
Ja, inte samma.
อืม
Maybe. Maybe have his. So she go to another plane
อืม
first and go somewhere and stay and take up people som go to Thailand.
โอเคสกูล
I, I don't know. Skål.
พอดีมันมีข่าว พอดีแม่ปูเนาะค่ะแม่ปูเพิ่นเอ่อคริสเตอร์กับอีเพชรสิไปเมืองไทย มีข่าวว่าเขาสิวางระเบิดอิหยังซี้ล่ะเขาก็เลยมีการตรวจสอบนั่นนี่เนี่ยทำไมบ่อยากสิกล่าวเรื่องนี้หลายปานใดเพราะว่ามันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเฮาเว้าบ่ถูกต้องแล้วมันสิโดนเฮานะ ประมาณว่าเขาแจ้งว่ามันจะมีการวางระเบิดในเครื่องบินนี่แหละที่สายการบินที่สิไปเมืองไทย เขาก็เลยตรวจสอบแล้วก็เปลี่ยนไฟการบินใหม่ตอนนี้ก็โอเคแล้วนะคะ เพราะว่าตอนที่แม่น้อยมามาแล้วก็แม่น้อยสิกลับบ้าน หลายปีแล้วล่ะจ้ะ ก็เป็นแบบนี้ท่านึงเครื่องบินบินออกไปอันเพื่อเครื่องบินนี่แล่นไปแล้วแล่นในรันเวย์ไปแล้ว ได้จอดจึกแล้วก็ กลับคืนเพราะว่าเขาตรวจสอบว่ามีคนว่าเขาสิวางระเบิด แม่น้อยก็เคยเจอ อันนี้เจอมากับตัวพ่อใหญ่แล้วจำได้พอแม่น้อยโทรกลับมาบอกเราว่าฉันไม่สามารถไปได้เพราะว่าเครื่องบินบินกลับพ่อใหญ่ก็ทวงว่าจะให้กลับไปอันให้เราถามว่าจะให้เรากลับขึ้นไปฮับแม่ใหญ่น้อยอยู่สนามบินกลับขึ้นบ่แม่น้อยว่าเดี๋ยวรอเบิ่งว่าเขาสิว่าจังไดแต่สุดท้ายหลังจากเขาเคลียร์อิหยังแล้วเขาก็พากลับเมืองไทยคือเก่าแล้วจากเครื่องบิน ก็ฝากช่อง ยายน้อยและลูกสายใยรัก ห่วงใยคนไกลบ้านเนาะ นำแน่แม่น้อยยังจำช่องบ่ทันได้ๆนะคะเพราะว่ามันเฮ็ดใหม่อีหลีเฮ็ดมื้อแลงนี่ของแลงนี่ค่ะ ก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเนาะจ้ะก็สิมีการอย่างที่แม่น้อยบอกว่าอ่ะมีคลิปแม่น้อยแน่มีคลิปลูกแน่แล้วก็มีคลิปแฟนคลับซอยแน่ทักทายกันไปแบบสนิทกันกับบีบีสำหรับแฟนคลับที่เพิ่นสนิทกันกับบีบีลูกแม่น้อยเนาะและอาจจะมีการกินการเที่ยวของเพิ่นใน วิถีชีวิตในการเฮ็ดใน ใช้ชีวิตในเมืองไทยแหละรวมทั้งของอ้าย อ้ายอาจจะมีมาแวบๆเสียงหรือภาพแต่มือแต่หยังอย่างประมาณนี้เพราะว่าเฮาพยายามเซฟปังปอน แต่ก็ที่จริงถ้าบ่มีถ้าถ้าบ่นั่นอีหลีก็บ่อยากให้เบิ่งแต่ว่าก็มีหลายคนแฟนคลับก็อยากเจอปังปอนเนาะอยากรู้ความเป็นไปสโกล
Mm.
อ๋อทาข่อยติดเฒ่าเอามา <laughs> ความแท้
No.
อินเตอร์เมีย คันสะพอล่ะคันแช่คันพอเอ็นกง
Ah.
ดูคันทิตตะเซน
Mm.
ถามว่าจะเอาซอสบ่หวังดีขอไปหยิบมาให้ว่าเศร้าๆอ่ะ โอ้ยน้ำมันลวกมือ
Not so much.
อืม
Nej, jag kan ge mig lite.
อืมเส้นสแลง
Ja. Okej.
เส้นดิสกาอุบ
Ja.
ล้างทิ้งแล้วเจ้าเฮ็ดใหม่มื้ออื่น ปังปอนเพิ่นเป็นคนเฮ็ดกับข้าวกินเอง ลูกชายแม่น้อยคนใหญ่นะคะที่พิการ แต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดในสไตล์ของเพิ่นแหละเราต้องเข้าใจว่า ปังปอนนี่เพิ่นพิการนะคะแล้วก็เพิ่นเป็นน้ำเป็นโรคน้ำท่วมสมองแต่เกิด แล้วก็เป็นไขสันหลังโผล่ตั้งแต่คลอดนะคะบ่มีบ่มีคือ บ่มีเนื้อเยื่อ <coughs> บ่มีเนื้อเยื่อหุ้มแผลนะคะ ออกมาจะเป็นแผลสด Jag pratar om ปังปอน Efter jag fått han jättefarligt och vilket han sjuk när berättar i Thai på Thai på de fönster บอกพ่อใหญ่ว่าข้อยกำลังอธิบายเรื่องปองปอนให้เขาเจ้าฟังบาดนี้ อ่าคลอดนี่คลอดปองปอนตอนพฤษภาทมิฬนะคะ ช่วงที่เขาเจ้าแผ่นดินกำลังเดือด ปองปอนนี่คลอดออกมาอยู่เกินกำหนดนะคะด้วยสาเหตุหลายอย่างที่ไม่ได้เคยเว้าไปในคลิปแม่น้อยบ่ค่อยอยากเว้าเรื่องของปองปอนเท่าใดเว้าแล้วมันสะท้อนความรู้สึกแต่ ด้วยความที่ว่าหลายๆคนก็คงอยากจะฟังจากปากแม่น้อยเองเนาะ ก็เกิดการคลอดออกมาเจ้าสิสั่งน้ำมูกบ่สั่งเลยเดี๋ยวก่อนปิดคลิปก่อน
No.
เพราะว่าอันนี้ขออภัยค่ะเพราะว่าย่านพ่อใหญ่เราสั่งน้ำมูกเพราะว่าตอนนี้เราป่วยนะเดี๋ยวพี่น้องสิรับบ่ได้แต่ว่าแม่น้อยบ่บ่เป็นหยังดอกค่ะสำหรับตัวแม่น้อยเนาะ บัดนี้ก็ได้รับการรักษาหลายอย่างเกี่ยวกับเรื่องของปอนนี้เดี๋ยวจะเว้าในช่องของเดี๋ยวจะเว้าเกี่ยวกับอาการโดยรวมแล้วก็ภาพลักษณ์ให้มองเห็นภาพเลยจริงๆ ในช่องของบีบีแล้วกันนะอันนี้ก็เกริ่นให้ฟังก่อนดังนั้นเมื่อเฮาเฮ็ดอีหยัง เฮาบ่อยาก คือเฮาบ่อยากเอาความความบกพร่องของลูกมามาเป็นจุดขาย หั้นนะ ก็เลยแม่น้อยกับบีบีก็เลยพยายามเซฟเรื่องนี้แต่ว่าปองปอนรู้ความเป็นไปของแม่กับน้องตลอดเวลา เฮาจะคุยกันทาง ไลน์ ปองปอนเพิ่นพิมพ์หนังสือบ่ได้แต่ว่าเพิ่นสามารถอัดเสียงแล้วส่งมาให้เฮาให้เฮาได้จังซี้นะ เออขอฟังคร่าวๆก่อนเนาะ ก็เบิ่งก่อนว่าช่องของลูกสิเป็นไปได้ส่ำใด อย่างหนึ่งก็อยากให้ลูกสองคนมีกิจกรรมร่วมกันถ้ามันเป็นไปได้ความเป็นแม่เนาะ มันเฮาบ่ได้อยู่ใกล้อะแล้วเฮาบ่รู้ว่า คือแม่น้อยบ่ได้อยู่ใกล้ลูกแล้วแม่น้อยบ่รู้ว่าแม่น้อยจะเฮ็ดจั่งใด ที่จะสร้างความผูกพัน สายใยผูกพันเพราะลูกยิ่งใหญ่ยิ่งห่างเฮานะคะแล้วเฮาอยู่ไกลเฮาบ่ได้นั่งอยู่สั่งสอนเพิ่นเอาโลดเฒ่าเจ้าอยากสั่งเจ้าก็สั่งโลด ข้อยก็บ่สามารถสิลุกไปปิดหลายเทื่อได้ ทุกคน
Oh, måste wait. Fan.
พ่อใหญ่บ่ไหวน้ำมูกไหลจกๆว่ามันน้ำน้ำ <laughs> อะดูวัม
Mm.
สวะอ่าว่าเฮ็ดแต่ สตั๊กฝนเอ่อกเรินเป๊ปปะ
Mm.
กินพริกไทยเขียว <laughs> อย่างตายก็ออกน้ำมูกกันย่อยต้องเข้าใจเนาะผู้เฒ่าแล้วอายุหลายแล้วนะสโกน
Ja. Och.
อ่าสำหรับคลิปแนะนำก็เอาไว้สนิทกันก่อนเนาะเพราะว่าก็ ถ้ามีความพัฒนาของบีบีก็จังสิเว้าให้ฟังอีกเพราะว่าบีบีบ่เคยถ่ายคลิปแล้วเป็นคนขี้อายเป็นกระเทยที่ขี้อายอันนี้บอกไว้ก่อนนะคะ ว่าเพิ่นสิเฮ็ดได้ส่ำใดจั่งใดเนาะก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องนำแล้วกันนะคะเนาะ หนึ่งความฮักหนึ่งความคิดฮอดกันคือเก่าแหละจ้ะรักนะจุ๊บๆ